มีเห็ดนะคะ
มีเห็ดหรือเปล่าวะเนี่ย
ตกลงไม่มีเห็ดค่ะ ตกลงได้เห็ดเอ่อเห็ดร่มเพิ่งออกสามดอก
ได้เห็ดตะกร้อนลูกนึง
ได้เห็ดตะกร้อหนึ่งลูก แล้วก็เห็ดร่มยังไม่ออกค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาออกก็จะออกบริเวณเนี้ยค่ะ เนี่ยบริเวณนี้จะออกเยอะมากเลย เห็ดลม ถ้าเห็ดร่มออกเห็ดอย่างอื่นก็ออก
เห็ดหมอกมันยังไม่ออกเลยเห็นปะ
เออ เห็ดหมอกก็ยังไม่ออก
อืม
เห็ดหมอกก็เยอะนะคะในป่าเนี้ย ดอกตุมๆเนาะ
อืม
เอาไปทำน้ำพริกได้
เห็ดนั้นเขายังไม่ได้ซูมเลยไอเห็ดที่เขาให้มานะ เขาก็ใส่ตู้เย็นไว้เออ
เดินออกแล้ว เดินออกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแวะดูตัวทากก่อน เมื่อกี้ที่เราแย่งเห็ดเขา อืม ที่เราแย่งเห็ดเขาเมื่อกี้เนี่ย อืม ไหนดูสิ ไม่หนีไปไหนนี่หว่า ตัวทากก็ไม่หนีไปไหน นี่ไง เมื่อกี้เราแย่งเห็ดเขาไง
นี่ไงเห็ด
นี่ตัวทากตัวเบ้อเลย เดี๋ยวจะเขี่ยตัวทากให้ไปกินเห็ด นี่เขาไปกินเห็ด เนี่ย เมื่อกี้มาแย่งเห็ดเขา ตัวอ้วนอ้วนค่ะทากดูเนี่ย ตัวเบ้อเลย
ถ้าฝนตกเห็ดออกนะนี่ นี่
เห็ดร่ม